สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ ซี ยู ค่ะ นี่ให้ดูฉากแรกเป็นวิวบรรยากาศยามแลงนะคะ สวย ชอบจังเลยบรรยากาศอย่างนี้ เย็นหูเย็นตาสบายตาดีเนาะ มาค่ะทุกท่าน ตอนนี้หนูจะ พาทุกท่านมาสอยมะม่วงกัน กินมะม่วงยามแลงนั่งกิน ชมวิว ยามแลงนะคะ นี่พระอาทิตย์ ใกล้จะลับฟ้า แป๊บเดียวอะจากที่อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่หนูจะพาดูแป๊บเดียวเองจริงๆ ตกไวมาก มะม่วงที่จะ อ่า เอามา รับประทานกันนะคะ ก็คือ ตรงนี้เลย นี่หน้าร้านเลยนี่ จะสอยลูกนี้เลยกับลูกนี้ อ่าสองหน่วยนี้ แล้วก็ จะมีลูก เล็กๆ มันพอดีเปรี้ยวๆกรอบๆอะค่ะ เออ นี่ อ่า มีอีก สองหน่วย ตรงนี้ นี่ เลือกสองหน่วยหน่วยหนึ่งเอาไว้ใหญ่อีก กิน พอเหมาะพอควรนะคะ เพราะว่า กลัวจะท้องเสียเนาะ เอาแค่ประมาณสองสามหน่วยพอเนาะคะวันนี้ อ่า ถอยกัน มาสอยตรงสองหน่วยนี้ดีกว่า เพราะว่า สองหน่วยเนี้ยใหญ่ หน่วยใหญ่ อ่า ถอยเอาก่อน ถอยเอาก่อนดีกว่า เห็นไหมเอ่ย อ่า ตรงนี้ โอเค แป๊บนึง หนูเอาไม้สอยก่อน มาแล้วมาแล้ว จะล่วงไหมเนี่ย โดนหลังคา โอ้ เย้ได้ด้วย หลังคาไม่เป็นไร มะม่วงเราก็ไม่เป็นอะไร ว่ายไม่มี หลุดมือ ยังไม่ได้ทำ ไม้หลุดมือ ถึงป่ะ ไม่ถึง เดี๋ยวไปเอาอีก สวัสดีค่ะหญิง ไปไหนมาจ้าอูทำไม ทางด้านหน้าเราตรงนู้นทำไมมันอึมครึมจังเลย เอาแล้วนะคะ ส่วนอีกตรงนี้อีกสองหน่วย หน่วยน้อย สองหน่วยน้อยมันกำลังกรอบกรุบกรับ หรือเอาหมดเลยดิ ฮะแหนม <coughs> หรือเอาหมดเลย
แล้วแต่แม่เลยตอนนี้หนูเผ็ดมาก
เออ ทำเจียวนี่ก็เผ็ดนะ
ไม่เป็นไรหนูกินได้
ตกลงน้ำ อืม <laughs> ตกลงข้างล่าง โอ้ย พอสำนีพอเดี๋ยวท้องเสีย อ่า เก็บก่อนนะคะ สักครู่ อืด <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> I love you ฮึบ ฮึบเอ้ย ตกลงน้ำพอดีเลย แล้วก็อีกลูกหนึ่ง อยู่ตรงนี้ อุ๊ย มีกล้วยๆแถมมาด้วย <laughs> เดี๋ยวเราก็ไปทำน้ำจิ้มแจ่ว นั่งกินกันตรงนี้ สามสี่หน่วย นี่นี่สองหน่วยนี่ก็โอเคแล้วนี่ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามา คอยไปทำน้ำแจ่วแล้วเดี๋ยว มารับชมกันต่อ ขอวาบแป๊บหนึ่ง วาบมาแล้วนะคะตอนนี้ นี่ เด็ดเรียบร้อยปอกเปลือกนะคะ ล้างยางเนาะ แล้วก็ จิ้มแจ่วมาแล้วนะคะ จิ้มแจ่ว ให้ นี่นะคะ จวดจวดโจ้ยมือ <laughs> จวดจวด อ่า
สวีดัสสวัสดีครับ
เออ
เรามาเยี่ยมเยี่ยมกันเลย
เยือบเยือบ โอเค เดี๋ยวแม่จะฝานนะ แม่จะฝานใส่จานไว้ แป๊บหนึ่ง ปรับกล้องแป๊บ อ่า บรรยากาศเราได้แล้วเนาะ ไป เอาเป็นแบบ
Original
เอา original
เอาแบบเอาแบบนั้นไหม
เอาแบบบางๆ
เป็น
ไม่เอาบาง
ออกจะหนาจักหน่อยใช่ไหมเอาเชิงบางบ่
แบบนี้แหละ
อย่างงี้บ่
เอาเล็กๆด้วย
ไม่ใช่
เป็น เป็นแท่น
เป็นแกรกแกรกแกรก
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันหนึ่งเอาตัวน้อยๆกรอบๆ
สับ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 
สับคอ
เดี๋ยวเอาตัวน้อยๆกรอบๆเดี๋ยวเอาตัวใหญ่นี่เป็นแผ่นนี่ก่อน กรอบ
เอาจากไหน
ๆนี่ หน้าร้าน กับตันละ ชอบของเปรี้ยวตันอ่ะ
ปลาบูแบบนี้ แป๊บนึง
ตอนนี้มะม่วงกำลัง กำลังเป็นหน่วยเป็นหมากกำลังเป็นหน่วยแบบอ่อนๆ จะกรอบ ออก ออกไม่ค่อยเปรี้ยว
ออก
กึ่งเปรี้ยวกึ่งแบบอะไรนะ คือมะม่วงมันเพิ่งเป็นเนาะ
ออกเค็มๆ แม่หนูไปปั่นจักรยานมาโคตรสนุกเลย
เหรอ
ใช่
สนุกเลย
ใช่ หนูหนูฝึกปล่อยมือ
ปล่อยไปปล่อยมาแล้วมันก็อยู่กับคอ
แต่เริ่มทำได้แล้ว
นะ
แต่ แต่ต้องปั่นอ้อมนะถึงจะทำได้
จะกินมะม่วงอ่ะ
ต้องมี
ให้แม่ทำให้เรายังไม่เป็นนะ ใช้มีดใช้อะไรเราต้องระมัดระวังนะ อย่าทำเองให้แม่ทำให้ หามาได้แต่ให้แม่ทำให้นะ เพราะว่าใช้มีดอะไรอ่ะเจ้าของยังไม่เป็น แบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าจะเอาชิ้นพอดีคำให้ จัดเลย ลงมือ นี่
อืมเรามายุบยุบกันเลย
จวดๆจ้า อื้อหือน่าดูหน้ากัปตัน เผ็ดใช่ไหม <laughs> กินเผ็ดแล้วอย่าเพิ่งกินน้ำลูก ให้มันซาซาเผ็ดแล้วค่อยกินน้ำ
อะไร อย่าพิษ
ไหนไหน โอ้ติดติด โอ้ยติดโอ้ยติด อ่ะขอเก็บกล้องแป๊บหนึ่งอ่ะ ไหน มะม่วง ว้าว อืม อร่อยเผ็ดซีซัด อืม เดี๋ยวแม่ทำให้มันน้ำจิ้มอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอจี้จ้าซีชัด กับบรรยากาศยามแลงก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้หนูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ <laughs>